อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผมทำเงินได้จริงแน่นอนนะครับไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมใครที่อยากจะมีเงินฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสามารถทำเงินได้ตั้งแต่ สิบ บาทถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทเลยนะครับใครที่สนใจเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผมทำเงินได้ตั้งแต่ สิบ บาทถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทเลยนะครับไม่มีค่าสมัครไม่มีการเสียเงินใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับใครที่อยากจะมีเงินฟรี True Money Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า GoNovel นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหาเงินฟรีได้จริงแน่นอนนะครับในส่วนของ True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปนานแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้อัปเดตให้ปัจจุบันมากที่สุดนะครับว่าการจ่ายเงินของแอปนี้เนี่ยยังจ่ายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวในคลิปนี้จะทำการถอนเงินให้ดูด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่เคยเล่นอยู่แล้วเนี่ยก็ยังเล่นได้ปกติเหมือนเดิมนะส่วนคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับสามารถดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นเลยนะครับผมสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เขียนชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรามากดที่เมนูของฉันด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราทำการกดคำว่าเข้าสู่ระบบด้านบนนะครับกดเข้าไปเลยเข้าสู่ระบบจากนั้นก็เลือกช่องทางการสมัครได้เลยนะครับจะเป็น Google หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ Google เนี่ยจะเป็นในส่วนของอีเมลนะครับอ่าโอเคนะครับผมพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นชื่อโปรไฟล์ของเราขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเมนูเนี่ยทุกเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดห้าเมนูด้านล่างนะครับก็จะมีหน้าหลักนะครับวิดีโอรางวัลนะครับผมแล้วก็ชั้นหนังสือนะครับรวมไปถึงของฉันนั่นเองนะครับเมนูมีทั้งหมดตามนี้นะครับวิธีการทำเงินของแอปนี้นะครับจะเป็นการเก็บคะแนนสะสมนะครับเมื่อเรามีคะแนนแล้วเนี่ยก็นำคะแนนนะครับไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการหาคะแนนมีอะไรบ้างนะครับก็ดูไปทีละเมนูกันเลยในหน้าแรกนะครับหรือว่าหน้าหลักตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับที่มันขึ้นแบบนี้เราสามารถกดรับคะแนนตรงนี้ได้เลยนะครับกดเก็บคะแนนฟรีได้เลยนะครับผมถ้ามันขึ้นมาให้กดเนาะเราก็กดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะบวกคะแนนให้เราแบบนี้นะครับเราสามารถรับแบบคูณสองได้ด้วยนั่นเองนะครับการรับคูณสองนะครับจะเป็นการดูโฆษณาหรือว่าดูแอดโฆษณาเพิ่มเติมนะเราก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็กดเก็บคะแนนแบบนี้ได้เลยถ้ามันมีเหรียญขึ้นมาให้เรากดเราก็กดเก็บได้เลยนะอันนี้เล่นไม่ยากนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับผมในหน้าหลักตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการอ่านนิยายนะครับสำหรับการอ่านนิยายนะเราก็สามารถกดเข้าไปอ่านได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เรากดอ่านต่อด้านล่างนะครับกดเข้าไปนะจากนั้นเนี่ยเขาก็จะสอนวิธีการอ่านนิยายนะครับเพียงแค่เราเลื่อนนะครับสังเกตที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับจะมีกล่อง นะครับเป็นกล่องที่เราได้รับจากการอ่านนิยายนั่นเองนะครับก็สังเกตในมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับเพียงแค่เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้นะครับเลื่อนอ่านนิยายไปเรื่อยๆนะครับตามเนื้อเรื่องนะครับตามบทไปเรื่อยๆนะเมื่อขีดสีแดงนะครับมันวิ่งเต็มวงกลมหนึ่งรอบเนี่ยเราจะได้รับหนึ่งกล่องนะครับแล้วก็อ่านนิยายไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับอ่านไปเรื่อยๆได้เลยนะครับพอมันเต็มหนึ่งรอบปุ๊บเราก็จะได้รับหนึ่งกล่องทันทีนะครับแล้วก็อ่านตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเก็บสะสมทีละกล่องไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะเอากล่องตรงนี้เนี่ยไปเปิดรับคะแนนเพื่อที่จะใช้ในการแลกเงินนั่นเองนะครับอันนี้คือการอ่านนิยายเนาะอันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่สองนะครับสำหรับเมนูที่สองตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการดูในส่วนของวิดีโอนะครับสำหรับคนที่ชอบดูวิดีโออยู่แล้วนะก็สามารถเข้ามาดูตรงหน้านี้ได้นะครับตรงนี้เนี่ยได้รับคะแนนฟรีนะครับทุกยี่สิบนาทีเนาะเก้าสิบสองคะแนนกากบาทปิดไปนะครับสำหรับการดูคลิปวิดีโอเนี่ยเราสามารถเลือกหัวข้อได้ว่าเราจะดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรภาพยนตร์เพลงนะครับหรือใครที่ชอบเปิดเพลงฟังในส่วนของ YouTube อยู่แล้วเนี่ยก็ลองเปิดผ่านแอปนี้ดูได้เพราะว่าแอปนี้เนี่ยเราจะสามารถเก็บกล่องตรงนี้เพื่อที่จะใช้ในการรับคะแนนแล้วก็แลกเป็นเงิน wallet ได้นั่นเองนะครับผมก็จะมาเปิดเพลงฟังบ่อยๆเลยนะครับถ้ามันกำลังโหลดแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ความเร็วของเครื่องนะถ้าเครื่องช้าอินเทอร์เน็ตช้ามันก็จะโหลดนานนิดนึงนะครับอย่างเช่นเครื่องผมเนี่ยมันช้าอยู่นะครับผมแล้วก็มาดูหัวข้อว่าเราจะดูเกี่ยวกับอะไรเกมบันเทิงเพลงเราก็สามารถเลือกได้นะเดี๋ยวผมเลือกเป็นภาพยนตร์และแอนิเมชันและกันนะครับผมกดเข้ามานะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เรากดเปิดคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับผมคลิปไหนก็ได้กดเข้าไปที่ชื่อคลิปวิดีโอเลยนะครับกดเข้ามานะครับอ่าโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมคลิปวิดีโอเนี่ยมันเล่นแล้วนะครับอ่าถ้ามันเล่นแบบนี้นะครับสังเกตที่กล่องด้านขวามือตรงนี้นะครับผมมันก็จะเริ่มนับในส่วนของกล่องให้เรานะครับผมเมื่อคลิปวิดีโอมันเล่นเนาะแล้วก็ดูคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะบวกกล่องให้เราเมื่อคลิปวิดีโอเนี่ยมาเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็กล่องตรงนี้นะครับมันเมื่อครบรอบหนึ่งรอบเนี่ยเราจะได้รับหนึ่งกล่องนะเห็นไหมเราก็สามารถเลือกดูได้เลยว่าเราจะดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะครับเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับผมก็จะมีช่อง Workpoint ด้วยนะเป็นคลิปวิดีโอทั่วไปนะครับผมแล้วก็สามารถเข้าไปดูรายการต่างๆได้นะครับประมาณนี้การดูคลิปวิดีโอไม่ยากนะครับเราก็เปิดไปเรื่อยๆได้เลยแล้วเราก็สามารถเก็บกล่องตรงนี้เพิ่มเติมได้เรื่อยๆนะครับจากการดูคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับตอนนี้ผมมียี่สิบสองแล้วเป็นยี่สิบสามแล้วนะสังเกตตรงกล่องได้เลยนะครับนี่ครับดูคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่สามนะครับคำว่ารางวัลนะครับสำหรับเมนูรางวัลตรงนี้จะเป็นการทำภารกิจแล้วก็การเปิดกล่องต่างๆเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนะสำหรับกล่องนะครับที่เราได้รับมาจากการอ่านนิยายแล้วก็จากการดูคลิปวิดีโอเราก็เข้ามากดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับกดเข้าไปตรงนี้นะกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะทำการเปิดกล่องให้เรานะครับผมนี่ครับผมได้มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามคะแนนนะครับแล้วก็เก็บสะสมเพิ่มเติมได้ถ้าเรามีกล่องเยอะเราก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ไม่เกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะนะครับผมหนึ่งร้ ร้อยสิบสาม คะแนนนะครับประมาณนี้เลยนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดกล่องรับคะแนนฟรีนะครับก็ให้เราดูในส่วนของนิยายนะครับแล้วก็การดูคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆเก็บสะสมกล่องตรงนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับถุงสีแดงนะครับตรงนี้จะเป็นการทำภารกิจนะครับโดยการเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถทำภารกิจตรงนี้จนสำเร็จได้นะครับเพราะว่าในสิทธิ์การทำตรงนี้เนี่ยมันให้เราในส่วนของการทำตรงนี้เนี่ยแค่ไม่กี่ครั้งนะนี่ครับผมมันจะขึ้นจำนวนครั้งให้เราสี่ครั้งตรงนี้เห็นไหมโอกาสในการหมุนวงล้อเราได้แค่สี่ครั้งนะครับภารกิจนี้จะใช้เวลาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการหมุนแค่สี่ครั้งนะครับถ้าเราจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะเราจะต้องเชิญเพื่อนด้วยนะครับเพื่อที่จะรับสิทธิ์นะครับในการหมุนวงล้อเพิ่มนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับเราขาดอีกหนึ่งร้อยคะแนนนะครับเราจะได้รับเงินยี่สิบบาทแล้วก็กดชิงโชคตรงนี้เลยมันก็จะทำการหมุนวงล้อให้เราไปเรื่อยๆนะครับเราได้มาแค่เก้าคะแนนนะครับผมก็ยังขาดอีกเก้าสิบเอ็ดคะแนนนะครับถือว่าเยอะมากๆเราจะต้องทำภารกิจตรงนี้ให้สำเร็จถ้าเราอยากทำให้สำเร็จเนี่ยเราจะต้องชวนเพื่อนนะครับแต่ถ้าเราไม่ชวนเพื่อนเราก็ไม่ต้องทำภารกิจนี้นะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของวงล้อนะครับเราสามารถเข้าไปหมุนวงล้อเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับการหมุนวงล้อเนี่ยก็จะมีในส่วนของยี่สิบคะแนนนะครับจนถึง หนึ่งหมื่น คะแนนเลยนะครับหมุนได้ทั้งหมดสิบครั้งเนาะเราก็กดจับรางวัลได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับภารกิจอื่นๆนะครับก็มีการเช็คอินรายวันนะครับแล้วก็ทดลองเล่นเกมเปิดการแจ้งเตือนนะครับผมร้านค้าเวทมนต์นะแล้วก็เกมแบบ auto นะครับหรือว่าเกมแบบโต้ตอบเนาะก็เข้าไปเล่นกันได้แล้วก็ภารกิจช่วยเหลือนะครับดาวน์โหลดแอปคลิกโฆษณานะครับชิงโชคในส่วนของถุงสีแดงนะครับขูดบัตรนะครับผมมีภารกิจต่างๆเราก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นได้ล่าขุมทรัพย์นะครับวงล้อเหรียญนะครับผมซึ่งมันมีหลายช่องทางเนาะสำหรับภารกิจเราก็สามารถเข้าไปทำกันได้นะครับผมนี่คือภารกิจนะครับต่อมาเมนูที่สี่นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของชั้นหนังสือหรือว่าเรื่องนิยายที่เราเคยเข้าไปดูหรือว่าเข้าไปอ่านนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูที่ของฉันนะครับเรามาดูในเรื่องของการถอนเงินตรงนี้นะครับการถอนเงินนะครับกดเข้าไปตรงคะแนนของเรานะครับช่องทางในการถอนเงินเนี่ยมีสามช่องทางนะครับผมมี True Money Wallet PayPal แล้วก็เติมเงินโทรศัพท์นะครับสำหรับ True Money Wallet นะครับผมถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทตามที่ผมได้แจ้งตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับถอนเงินได้สูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทเลยนะครับการถอนเงินสิบบาทเนี่ยจะต้องมีคะแนนเหรียญทองอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับผม ห้าหมื่น คะแนนแล้วก็คูปองนะครับจะต้องมีอยู่ที่หนึ่งร้อยด้วยนะครับถึงจะทำการถอนเงินสิบบาทได้อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมมีคะแนนอยู่ที่ประมาณ แปดแสน คะแนนนะครับเป็นเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับคูปอง เจ็ดพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คูปองนะครับผมสามารถถอนเงินสิบบาทได้นะครับวิธีการถอนเราก็กดเข้าไปที่รายการต้องการถอนนะครับแล้วก็กดถอนเงินตอนนี้ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้นะจากนั้นนะครับผมเขาจะให้เรานะครับกรอกเบอร์ของ True Money Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินเราก็ใส่เบอร์ Wallet ของเราลงไปนะครับอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปแล้วนะครับจำนวนสิบบาทนะครับผมอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะเราจะได้รับเงินอยู่ที่ หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการนะครับเราก็กดยืนยันนะ โอเคนะครับ วิธีการดูประวัติการถอนเงินนะครับ ก็กดไปที่ สาม ขีดด้านบนขวามือนะครับ ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนาะกดเข้าไปได้เลยนะ จากนั้นนะครับผมให้เรากดที่บันทึกการถอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินทั้งหมดที่เราเคยถอนจากแอปนี้ไปนะครับ ผมถอนล่าสุดนะครับ วันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับ ก็คือรายการนี้ที่ทดลองถอนให้ดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นรายการทั้งหมดที่ผมเคยถอนไปนั่นเองนะครับผมตามรูปด้านขวามือเลยที่ผมขึ้นไว้ให้นะแอปนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมทำฟรีได้จริงนะครับ ก็ประมาณนี้รอเงินเข้านะสำหรับการถอนเงิน PayPal นะครับผมขั้นต่ำที่ แปด ดอลลาร์เนาะถอนได้สูงสุดถึง สี่สิบ ดอลลาร์เลยนะครับสำหรับการเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับผมอยู่ที่ สามร้อย บาทขั้นต่ำนะครับถอนได้สูงสุดถึง ห้าร้อย บาทเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการใช้งานของแอป GoNovel นะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ลองเล่นดูได้นะครับผมเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ